ปู มัณฑนาฉะลิลลี่ เหงียนด่าพี่เหมารวมคนไทย ชี้คนไทยจำนวนมากไม่โอเค ก่อนเจอโต้กลับรบกวนคืนเงินด้วยนะคะข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูมหากาพย์ที่คงจะไม่จบง่ายๆค่ะสำหรับเรื่องราวระหว่างปู มัณฑนากับบรรดาเจ้าหนี้และคู่กรณี ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 11 กันยายนปู มัณฑนาได้โพสต์ฉะลิลลี่ เหงียน อดีตน้องสาวคนสนิทที่กลายมาเป็นคู่กรณีว่าตอนนี้คนไทยจำนวนมากไม่โอเคกับน้องที่สัมภาษณ์ด่าคนไทยล่าสุดด่าพี่เหมารวมคนไทยเปิดตาอ่านคอมเมนต์บ้างนะคะจะได้รู้ว่าคนไทยรู้สึกยังไงกับน้องตอนนี้คนที่ยังเชียร์ก็น่าจะมีแต่ต่างด้าวด้วยกันแล้วล่ะค่ะเพราะเห็นเม้นไทยผิดๆถูกๆพี่แคปบางส่วนมาให้เลื่อนอ่านดูนะคะนี่แค่เล็กน้อยเท่านั้นจะได้เลิกหลงตัวเองทำหน้าทำตาสัมภาษณ์พยองด่าใส่เหมารวมเจ้าของแผ่นดินไทยทุกคนที่น้องมาขออาศัยค่ะขณะที่ลิลลี่ เหงียนก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับในโพสต์ดังกล่าวว่าอย่างน้อยหนูทำผิดพลาดหนูก็ได้แก้ไขความผิดของตัวเองและมีความสุขในทุกๆวันพี่มีความสุขให้ได้เหมือนหนูก่อนก็แล้วกันครับหวังว่าพี่จะมีความสุขนะคะถ้าพี่ชอบแซะแล้วทำให้ชีวิตพี่เจริญรุ่งเรืองก็ตามสบายค่ะถ้าถนัดแซะก็ขอให้มีความสุขนะคะรบกวนคืนเงินด้วยนะคะขอบคุณครับอันหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะหลังจากที่บทสัมภาษณ์ของลิลลี่เป็นประเด็นจนหลายคนไม่พอใจเจ้าตัวก็ได้อัดคลิปขอโทษพร้อมชี้แจงแล้วว่าหนูขอโทษนะคะหนูไม่มีเจตนาเหมารวมคนไทยที่ยืมเงินหนูแต่หนูจะไม่ขอแก้ตัวความหมายหนูไม่ใช่แบบนั้นหนูหมายถึงคนไทยบางคนที่หลอกลวงหนูชอบโกงหนูหนูหมายถึงเขาคนนั้นแต่หนูไม่ได้เจาะจงหนูพลาดตรงจุดนี้หนูขอโทษจริงๆค่ะขอโอกาสหนูด้วยนะคะขอโอกาสให้เด็กไม่มีการศึกษาคนนี้ได้ปรับปรุงแก้ไขต่อไปหนูจะพยายามระมัดระวังคำพูดให้มากขึ้นค่ะโกรธหนูได้นะคะแต่อย่าเกลียดหนูเลยนะคะหนูขอโทษคนไทยทุกคนค่ะกราบขอโทษจริงๆค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ